สวัสดีครับ วันนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับ ผมดาบตำรวจพรหมลิขิตสลับทองนะครับตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
พอดีไม่ได้ลงคลิปอยู่ 2 วันนะครับพี่ชายพี่วุฒิเป้าเปี่ยมทรัพย์จากฉะเชิงเทรานะครับ
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็น เช่นไร
ก็โทรมาสอบถามนะครับว่าเห็นเงียบๆไปนะครับ
ก็จะไม่เสียใจ
ไม่ได้ลงคลิป2 วัน
กับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็น
พี่เขาว่าสอบถามมาไม่สบายอะไรหรือเปล่านะเห็นเงียบๆดีผมก็ได้แจ้งพี่วุฒิไปว่าผมติดภารกิจช่วงนี้ติดสอนเด็กนักเรียนนะครับ
ไม่เป็น ไร ไม่ได้หวังให้ใคร
ตามโครงการแด ซึ่งโครงการแดก็คือโครงการการต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียนนะครับ
จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน
โดยเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่
ไม่เคยบัง
5 และปีที่ 6 ครับเทอมนี้ผมก็สอนอยู่
ไม่มีใคร
4 โรงเรียน
แต่เราก็ยัง
จำนวน 8 ห้องนะครับ ก็พยายามเร่งให้ครบ ตามกำหนดเวลาของที่เขากำหนดมานะครับ
จะปิดทอง
แล้วก็ไม่อยากรบกวนเวลา เตรียมตัวนะครับ เวลาสอบของเด็กๆนักเรียนนะครับ ช่วงระหว่างที่ทำการสอนนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้กับเด็กๆนะครับ เป็นตุ๊กตาแด ปากกากระเป๋าเสื้อนะครับ ซึ่งของจากโครงการแดเนี่ยก็เป็นสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ ไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ก็พากันสั่งซื้อมาแล้วก็จัดทำมาจากส่วนกลางนะครับ พอพี่วุฒิได้ทราบว่าเป็นโครงการสำหรับเด็กๆนะพี่เขาก็โอนตังมาช่วยเหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับ การทำบุญ แล้วก็ทำให้กับเด็กๆเนี่ยพี่วุฒิเขาช่วยมาตลอดนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ แทนเด็กๆด้วยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำ เป็นครูตำรวจแด ซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่อีกครั้งนะครับ ที่ เมตตากับเด็กๆนะครับ ให้ความช่วยเหลือให้ความอนุเคราะห์มาโดยตลอดนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่วุฒิ เป้าเปี่ยมทรัพย์จากฉะเชิงเทรานะครับ ลองดู4โรงเรียนนะครับ จำนวน8ห้องที่ผมสอนมา4โรงเรียนที่สอนในเทอมนี้นะครับ เป็นโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับของอำเภอลำปลายมาศ แล้วก็โรงเรียนบำรุงวิทยานะครับ อยู่ในเขตเทศบาลเช่นกันครับ2โรงเรียน โรงเรียนละ2ห้องนะครับ รวมเป็น4ห้อง ห้องละ40กว่าครับเกือบ200นะครับ แล้วก็มีโรงเรียนจันทาวาสนะครับโรราชบำรุงเขตเทศบาลเช่นกัน และอีกโรงเรียนเป็นโรงเรียนวัดโกรกประดูนะครับ วัดโกรกประดู ตำบลโคกกลางนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ระยะทางที่เดินทางไปก็ประมาณเกือบ 15-16 กิโลนะครับ ลองชมบรรยากาศที่ผมสอนในเทอมนี้นะครับ รับชมครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เค ยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
จักไปจักมาให้เดี๋ยวปีดนะครับทีนี้รถจากทางด้านหลังหน้าไม่ใช่รถจากทางด้านขวาและด้านซ้ายพร้อมกันปฏิบัติ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
อยู่ในสมาธินะครับไม่ได้ยินนะครับเอาลืมตา
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ก็ยังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
ใครยังไม่ได้จับบ้างเอาวะ
เอาจับดิ
โอเคโอเค
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็น
แล้วจ้า
เช่นไร
วัฒนธรรมการแสดงของอีสานแสดง
ก็จะไม่เสียใจ
มา
กับสิ่งที่เราได้ทำ
ไปเพชรในก็ไป ชุมพรข้ามแพก็ไป ยัง
เข้ายังเข้ายัง
ฟ้าและดินไม่เห็น
เข้ากล้องยัง
ไม่เป็น
แนะนำให้น้องๆเบิ่งทางบ้านนำนะครับ
ไร
ครับพี่น้องครับซุ่มอยู่ทั้งหลังเด้อก็อาจสิจื้อหน้าบ่ได้
ไม่ได้หวังให้ใคร
ภาพสวยๆหน่อย
จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน
มาแนะนำตัวผมใหญ่หนาย่านนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ
ขออนุญาต
โอ้โหเด็กๆชั้นไหนครับชั้นไหนเนี่ย
ไม่เคย
ไปเห็นอย่างมากเลยครับผม
อนุบาล 3
ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยัง
ปกติ เห็นตำรวจวิ่งหนีนะครับแต่นักเรียน ไม่กลัวนะครับไม่กลัวครูแดรักครูแดไหมครับ
จะปิดทองหลัง
โอ้รักครูแดเรียนอนุบาล3นะครับ
เรียนไหน
ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียน
พระปฏิมา
อนุบาล2 โรงเรียนอะไรเอ่ย
ใจยอมรับโชคชะตา
บ้านโคกสูง
โคกสูง
ล่ำใหม่
ไม่ว่าดี
โคกสูงเหรอครับ
ทำนองชุมแพ
ร้า
บ้านโคกสูงตำบล
ย ที่ใครอยู่
ประไทยรินอำเภอ
ฟ้า ถึงเวลาก็จากไป
ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
เหลือไว้
ครูกลับก่อนนะครับ
จะถอยจะมา
คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง เธอยังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์
อะไรเนี่ย
พระปฏิมา จะยอมรับ
เอาสวยๆที่สุดเลยนะเอาแบบน่ารักนะ
โชคชะตา ไม่ว่าดีร้า
เอา
ย
อะไรเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป
อะไรเนี่ย หนึ่งสอง เอาอีกรอบหนึ่งสองสาม
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
มือแบบแน่หนึ่งสองสาม เตรียม
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ
มือแบบแด หนึ่งสองสาม
ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ยังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มีวันตาย ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย